ทันดีทันดี
อ่าเรียบร้อย
เอ
เราก็ได้
เฮ้ยบึ้ม
อันแล้วก็ว่าเอาสุดเลย
โอ้โหบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไป
นั่นแหละไป
เอ๊ะ
โอ้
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 เอา
เอาเอา
เอา เอา
อ๋อ
เอาเอา
เอาเอา
เสียไป
เห็นว่าอีเลนไม่มีอันติ สโลว์ทันที บึ้ม
ลูกอี
ฟอเรนติโน
โจที่ว่า
ติฟอเรนติแล้ว
ทีหลังเลย เปิดเรื่องเปิดลำตียัดโจ๊กเกอร์แล้วนะ อีห้วย อีกวางอีก
ตายตายฟอเรนตาย
อีกคิวกันเลยว่ะ
เจอใครวะเจออีลินเหรอ อืม เอาวะมาแล้วมาดิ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  ฟิก อ้าว
รอดอ่ะพอเล่นนะ
อ้าวอ้าว
ตายอ่ะ
จบจบล่างน้ำจบล่าง
อ้าว กลัว
ไปอยู่ไปอยู่
มันข่าวงั้น
นั่นดีนั่นดี เอ มาว่า กันตัว เอ
อืม
นั่นดีนั่นดี
อ่าเรียบร้อย
เอ
เราก็ได้
เอ
เกิดบ้างบอกอยู่พอเรา
เออ
เอออ่
สองตาแล้ว
คุมกำเนิดกูอย่างเดียวเลย
า
มาดิ
มาดินะจีมา <laughs> โดนเหนื่อยไปดิ <laughs> ไม่ต้องเล่น
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อุ้ย เผลอแป๊บเดียว
เออ อะไรวูบเฉยเลย
อืมเผลอแป๊บเดียวหาดูจอแป๊บเดียวรูปเลย
Dragon and Slayer have appeared.
มาจุดไฟส่องสว่างกันเถอะ
มาหลอกไม่ตีนะให้มาหลอกได้อยู่นะ
หากไม่มีจิตนำพา
An enemy has been defeated.
แข่งเรียบขี่แล้ว
ของเราถูกโจมตี
เนี่ยเนี่ยโอ้โห
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ฟอเรนทีเดียววะเฮ้ย
ความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
เดินติดเฉย เอาตีอยู่เนี่ย
เพิงบอกเอาให้สิ้นซาก
เอออยู่ตรงนั้นอะทำอะไรเนี่ยตายดิอิลินมันเดินอะไรอย่างนั้นวะ นานจะเจอคนอย่างนี้
อืมนานๆเจอแบบนี้
เนี่ย
เผาไป
An ally has been defeated. ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี An enemy has been defeated.
โอ้ยตัวแพ้สองตาแล้ว
อืม
มามาเอาเลนกับพี่ไหม เดี๋ยว
ไปอยู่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 
เพลิงบอล
ต้องไปเคลียร์กลาง
เกิดคนเลือดเนี่ย
ไฟบอล
ไปเดี๋ยวเอาไป
Onslaught.
บททดสอบแห่งไฟ
ธรรมดาชนะตลอดเนี่ยตัวแบบเดียวพี่เอาพี่เอาเนี่ยรถเก่งไม่มา
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลำกูแล้ว ไอ้กูทุบไปกระตายแล้ว
ไอ้ป่า ป่าปัญหานะพี่บอม
มันวาร์ปอยู่เนี่ยมันวาร์ปให้พี่เข้าอยู่เนี่ย
เออ
กูรู้ทันมึงอยู่หรอกนะ
มันต้อง <laughs> มันต้องล่อมันต้องล่อ ช่วยล่างอยู่ช่วยล่างอยู่ ระเบิดกลางทัน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันอยู่กับพี่แล้วป่า
super creep กำลังถูกส่งออกไป
มีเปิดติ โอ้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  โอ้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เลยนะ สองเนี่ย
ยังไงรอดไหมนะเคลียร์ได้ไหมนะ
เผาไปเลย
An ally has
โอ้โหดูมันอะเจ็บทุกตัวเลยน่ะ
ไปอยู่ไปอยู่
มาเอาที่ไปให้ดูเด้อ
อืมมือกับสนิท
มาช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เออ
ตาบอดไปซะ
ไม่เสียกลางวะ
ได้มาก็ไป
ปะ
ยิงจ่าสวรรค์อยู่
You have been
อุ้ยจะตาย
เหมือนกี้ยิงจ่าสวรรค์
สวย
Tower has been destroyed.
อยู่โดนลำอยู่นะโดนลำอยู่ดำมาพามพาพาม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 
Ally has been defeated.
เฮ้ย บึ้ม
เอาให้สิ้นซาก
You have defeated an enemy.
อันแล้วนึกว่าเอาสุดเลย
โอ้โหบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไป
ที่นั่นไป
Kill.
Your team has destroyed a tower.
ไว้ บนบนบนน่าจะแตกแล้วบนเองเข้า
บอกอะไรเสียประตู
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
โอเค
Legendary!
อุ้ยประมาณเดินไปหนีไปหนีไป
ออกอยู่ไม่เป็นไรปล่อย
Your team has destroyed a tower.
มาดิ กลัวที่ไหนมาหรอกมาดิมาดิมาดิ
เอาแล้วเงียบแล้วเงียบทำไมอ่ะ
อุ้ย <laughs> หน่อยเดียว
เอ๊ะ
เอา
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 เอาเอา
เอา
เอาเอาอืม
เอาเอา ตีมวยวะ
โอ้โอ้
เอาแครี่กูโดนนะเอา
อยู่ผู้เดียวคิดดีก็ได้ที่ก็ได้
บอกแล้วอีเลนไม่มีอันติ
Been defeated.
สโลหนึ่งที
ไปอีก
บึ้ม
ไปอีกอืมเอาแล้วก็
เออ
มาทั้งพี่มาทั้งพี่พี่มาทั้งพี่
เออขึ้นมา
เอามาบัฟฟ้านี่มาบัฟฟ้านี่
เออมาเอาพี่
มัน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 เข้าอยู่อีกฟอร์เรนที่ออกมาก่อนปล่อยปั๊บแล้วออกมาก่อน
ก่อนที่ตัวผมมีอันตีมีอันตีมีอันตีสวนสวนสวนมันเข้าไปสวนมันเข้าไปมันเข้าไปเออป้าไอ้เกาะมีเกาะลงไปเกาะมีเกาะมีเกาะอีกเกาะสองสั้นเอา
บึ้ม
โอ้โอ้จะจวดจะจวด
เข้าไป
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ยิงยิงเออยิงอยู่เขาไม่ได้หรอก
ยิงนะเออเออเออ
Has been defeated.
สโลให้แล้วสวย
เออเนี่ย
เกาะมีเกาะกับเอิญกูนะเว้ยมีเกาะมีเกาะ
เกาะสองสั้น
โจมตี
อืม
เฮ้ยโทรหาพิจารณากู
อุ้ย
เครียด
โอ้ยสนิทอ่าละ
ที่
บึ้ม
ที่สวนมัน
ยะไอ้ยะไอ้ยะ
มัน มัน
ไอ้ยะ
มันบุกมันเข้าไป
ฮัลโหล
เข้าไป
ออกมาได้ไหมออกได้ไหมออกได้ออกได้ไหม
เข้าไปในป้อมนั่น
ฮัลโหล
บึ้ม
เนี่ย
ปฏิวัติ
ใครจะเข้า
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาให้ป้อมตี
ฮอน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 
ยัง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 รอรออยู่รออยู่
อยู่อยู่ดีๆก็วูบนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้วูบไอ้วูบไอ้วูบ
Your team has destroyed a tower.
หืม
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
จากเขาเช็คไปก็ อันนี้เล่าอยู่แล้ว ไปไป
ฟ้าฟ้าฟ้า
กูเรามาแล้วกูเราจะไปเบิ้ง
เนี่ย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 
ไปอยู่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 
เดี๋ยวกูไปเบิ้งกัน
อุ้ยอีลินเจ็บ
ใกล้ๆนี่หรอก
เปิดตีแล้วถึงแล้วถึงแล้วเปิดเลย
เจ๊เจ๊เจ๊
ฟอเรนลำในอยู่ฟอเรนลำในอยู่ฟอเรนลำโม่อยู่ลำนัวลำตรงอยู่
เปิดเลย ยิงตัวยิงตัวยิงยิงเดียวยิงเดียว บริโหดเนี่ย
An enemy has been defeated.
เขาคำสามคำสี่ด้วยนะ
An enemy has been defeated.
ทุบทีหลังให้อยู่
คิดถึงไง เอ๊ะหน้าที่มานี่เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตาไปรู้จะหน้าตานี่
สวยงามผมแล้วมั้ง
ตัวจะเปลี่ยนอย่างเดียว ดูไอ้เขา ยิงป้อมยิงป้อมป้อมอยู่ อย่างเดียว
Your team has destroyed a tower.
โอ้
ตีตีตี
ไม่ได้
เนี่ยเนี่ย
Ally has been defeated. Ace.
เรา
ฟอเรนมาแล้ว
ถอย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 พอพอ
Legendary.
ปุ้ง
เลือดเนี่ยที่อะไรนั่นน่ะ มาบู
เออเอลสู้เอลสู้ โอเคได้อยู่
อือ
อ้าวไหนบอกบู
เอาไปเลย
โทษโทษครับโทษมัวแต่มองเอสุ
อะไร
สุ
รอด นั่นความดีตลอด ไปเอาแล้วก็ตีเอาไหม
อ่า
แถมด้วย
เล่นมันออกดาเมจเพราะว่ามันคือแห้งนะวะ
เกมตัดกินเลย เด็ด
Your team has destroyed a tower.
อืม ตามเลยพวกเลย
สวัสดีครับสวัสดีคนดูเข้ามาหน่อย
มาแล้วเพิ่มเพิ่ม
อือหื
นี่
Legendary.
แต่บ่มุมตรงไหน
อเต็มเต็ม
นี่เหรอ ถอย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 พอแล้ว
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในหัว
กินกูเลยบ่ เอา
ไอ้ยังก็ว่า
อ้าว
เอ้ย
ไอ้กูยังไม่ตาย
เอารอดเฉย
หามี
Ally has been defeated.
ตายเองวะ
ไม่ไม่ถอยก่อนถอยก่อน
เต็มอยู่
ได้ได้อยู่
เนี่ยหลาย อันนี้หลายกว่าไอ้มันอยู่หรอก
โอ้เอฟยี่สิบเอ็ดคนเนาะมันจะเหลือเลยเนาะ
หากไม่มีจิตนำพา
มาหลอดปะ
เลย
โอเค ได้ละ
เจดี
เอ้า
โอ้ย
ไปอยู่นั่น
ไปอยู่เดี๋ยว นั่นลงหมดนะ ลงไปเลย ตามมาเร็ว
นะถอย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 
ถอยมาถอยมา เอาไปดักไปเร็ว
ตาบอดไปซะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาเลย
อืม เฮ้ยมันตามมาเนี่ยแต่มันหลอกช็อคไปแล้วนะไม่มีช็อคนะมาหลอดอ่ะ
ตามมาลูก ตียัดเร็วเรียกเขาเลย
ฟอเรนลำฟอเรนดอกไม่วนดอกวืด
เลย โอ้มันตัวใด ยังยังมันต้นไม้อีก เอ้ยยุพี่มาเรียกเอาเรียกตัวใด คิว
โอ้ย
อัน นี่กว่าโอ้ยังมันมาอีก จนเบิดท่อ
Enemy double kill.
เอว
Shut down.
เอาละ มันจะพลิกกลับจบบ้านเรานะ
อย่าจีบคนอย่าจีบ
เดี๋ยวป้อมบนป้อมบน
เพลิงมรณะ หนังสือเป็นเหมือนดัง
โอ้โหมันเข้ากลางวงเลย โอ้โหจะไปเหลืออะไรวะ
You have been defeated.
ความหลัง
ระวัง Dark Slayer ให้ที Punish ยังไม่พร้อม
ทำคน
ระวัง
มันอยู่ของก็เกิดเลยมันลงมา เขียนอีก เขาจะเปิดนี่
อืมฟอเรนติโล
เปิดอีก เจ้าที่ว่า
เพลิงมรณะ
อันติฟอเรนอันติแล้ว
ที่ล้ำเลย เปิดเรื่องเปิดอันตียัดโจ๊กเกอร์แล้วนะ มีอยู่ไหม มีกว่าให้อีก
ตายตายฟอเรนตายจบแล้วจบแล้ว มาเราเกิด
โจมตีบ้านศัตรูเลย
Triple kill.
จ้ะ
อืมไอ้หมอ
ถอย
ย่างอ่อนอัวแท้เน็ตบ่ดีแท้
ถอย
เพลิงมรณะ
เริ่มเป็นร้อย
An enemy has been defeated.
จะมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว อย่าอย่ามาโน่เอง
ว่าเล่นจั่งใดคือลำแรงแท้
ต้องแบบ
ค่ารถมาจักบาทจากอุดร
อ้า
ไกลเติบอยู่ตั่วล่ะ มาแต่บ้านน่ะ
ทางของเจ้าให้กระจ่าง Tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need. Tell me, tell me, tell me, tell me what you want, what you need.